ก่อนจะซื้อประกันภัย หรือดูคุยแซบโชว์
<laughs> อย่าลืมกด subscribe นะคะ
และกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับถึงเวลาแซบกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยามบ่ายแล้วนะครับ เราสามคนที่คุยแซบโชว์คือก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเกิดคุณติดตามข่าวในโดยเฉพาะสนุก ดอท คอม เนี่ย วันนี้เป็นอีกหนึ่งการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของทุกคนเลยนะครับในวงการบันเทิง กับการเสียชีวิตของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์นะครับ แกเสียไปด้วยอายุ หกสิบเอ็ด ปีครับ เสียชีวิตเมื่อวานนี้เวลา
ค่ะ
สี่โมงเย็นกับอีก สี่สิบเจ็ด นาทีด้วยโรคหัวใจที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านั่นเองครับ
ใช่ค่ะ โดยทางครอบครัวนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะชี้แจงในเวลานี้นะคะ ซึ่งการรดน้ำศพเนี่ยจะมีขึ้นณวันนี้นะคะ เวลาบ่ายสามโมงนะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นที่วัดมกุฏกษัตริยาราม ราชวรมหาวิหารนะคะ
ค่ะซึ่งบอกเลยว่าเป็นข่าวที่ทำให้พวกเราตกใจมากๆนะคะ
อืม
กับการจากไปของพี่อ้อยกาญจนานะคะ เพราะบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยต่างก็โตมากับละครของพี่อ้อยทั้งนั้นเลย
ใช
ค่ะ
่
นะคะ
ต้องบอกว่าคือไม่ว่าเราอ่ะคือตั้งแต่เด็กอ่ะก็จะเห็นพี่อ้อยมาจนถึง
ใช่
ค่ะ
ทุกวันนี้นะคะ พี่อ้อยยังเป็นผู้หญิงที่สวยมาก
นี่จะบอกว่าแกไม่สัมภาษณ์ในรายการของเราด้วยนะกับลูกสาวคนโตนะอย่างน้องเพลงเอางี้ขออนุญาตย้อนกลับไปดูเทปนั้นอีกครั้งหนึ่งทีมงานครับจัดให้หน่อยครับ
ก็ที่มีวันนี้ได้ก็เพราะคุณแม่ทุกอย่างเลย สิ่งดีๆก็คือแม่ให้มา สิ่งไม่ดีเนี่ยหนูทำเอง <laughs> ถ้ามีนะ
ค่ะ
ค่ะก็ก็ก็คือแบบคุณแม่เลี้ยงเพลงมาเขาบอกตลอดว่าเลี้ยงให้เราเป็นคนที่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน คิดเป็นอะไรเป็นสตรองแล้วทำให้เขาไม่ต้องห่วงเราเยอะในเรื่องของการตัดสินใจที่จะทำอะไรหรืออะไรต่างๆในชีวิตเราเหมือนคุณแม่จะพูดเสมอว่าเขามั่นใจว่าเขาเลี้ยงเรามาอย่างดีแล้วอ่ะไม่ต้องกลัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเพลงเองเพลงก็
ทำเป็นตัวของตัวเอง
คิดว่าแบบเราไม่เคยทำตัวเกเรให้ให้คุณพ่อคุณแม่ต้องผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้เกิดมาเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่
แม่ก็โชคดีที่ได้ลูกมาไม่ต้องดูแลอะไรมากเลย มีคนดูแลให้แล้วตอนนี้
อืมน่ารัก
แต่สุดท้ายแล้วผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยความภูมิใจของพ่อแม่ว่าจะใครก็ตามก็คืออยู่ที่ลูก และลูกทำออกมาได้น่ารักขนาดนี้ก็ขออนุญาตแสดงความเสียใจนะครับ
ค่ะ
ขอเป็นตัวแทนกับทุกคนจากคุยแซ่บโชว์แสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่อ้อยด้วยกันละกันนะครับกำหนดการในการสวดอภิธรรมเนี่ยศาลาสองวัดมกุฏกษัตริย์มาวัดมกุฏกษัตริยาราม
ค่ะ
ราชวรวิหารที่ถนนกรุงเกษมที่บางขุนพรหมพระเขตพระนครกรุงเทพในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สี่โมงเย็นนะครับวันนี้ก็คือวันนี้นั่นเองนะพิธีรดน้ำศพในเวลา หกโมงครึ่งพิธีสวดอภิธรรมนะครับแล้วก็วันเสาร์วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึงพฤหัสบดีที่ สาม กันยายนเนี่ยเวลาหนึ่งทุ่มพิธีสวดอภิธรรมนั่นเองครับผม
ค่ะอืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราน่าจะต้องมาปรับโหมดกันนิดนึงเนาะ
ใช่อ่ะปรับโหมดกันนิดนึงนะครับ
นะคะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พลอยด้วยนะคะ